สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อกิจกรรมว่าโปรโมชั่นกล่องหินเลื่อนขั้น Food Monkey Wukong นั่นเองนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้มันคุ้มหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มาเติมนะครับทุกคน แต่ว่าจะมาแจกแจงรายละเอียดต่างๆนะครับว่าอัตราการ drop มันเยอะหรือเปล่า มันคุ้มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับว่าคุณคนที่จะเติมอ่ะจะเติมดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกแจงให้ดูแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นนะครับเราเปิดเข้าเกมมานะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกมันมีกิจกรรมอื่นคุณก็กดกากบาทไปเรื่อยสุดท้ายมันก็จะเจอกิจกรรมแบบนี้หน้าแบบนี้นั่นเองนะครับสมมติคุณกดเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกล่องละ30นะแต่ว่าคุณใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งไปกดซื้อนะคุณต้องอ่านรายละเอียดให้ครบก่อนนะครับมันมีกล่องทั้งหมด4กล่องนะครับคุณสามารถไปเช็คได้ที่ร้านค้าเลยเดี๋ยวกดออกก่อนปุ๊บแล้วก็ไปที่ร้านค้าครับหลังจากนั้นนะครับไปที่ item นี่ครับมันมีคุณดูทั้งหมด4กล่องนะครับได้แก่1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละกล่องกันเลยนะครับเริ่มจากกล่องแรกนะครับกล่องระดับสูงนะครับผมเปิดเพื่อลุ้นรับหินเลื่อนขั้นวูคองระดับสูง 1-50 ชิ้นอันนี้คือโอกาสในการ drop นะครับตั้งใจฟังดีๆนะหินเลื่อนขั้น 1-5 ชิ้น 99.89% 1-5 ชิ้นนะครับจะอยู่ที่ 99.89% ครับส่วนหินเลื่อนขั้น 20-50 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 0.11% นั่นเองนะครับนั่นแปลว่ามีโอกาสถึง 99% เนี่ยที่มันจะ drop 1-5 ชิ้นนะครับแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้บอกเราอีกนะครับว่า 1-5 ชิ้นเนี่ยโอกาส drop มันเท่าไหร่กันบ้างนะครับไม่ได้บอกนะก็คือบอกแค่เฉยว่า 1-5 ชิ้นนะครับจะลองปะล่ะ <laughs> ไม่ลองใจเย็นนะครับเนี่ยเขาก็บอกเฉยว่า 1-5 ชิ้นนะครับโอกาส drop อยู่ที่ 99% เลยนะคือว่าง่ายๆอ่ะกดไปเถอะ 1-5 ชิ้นยังไงก็ออกครับอันนี้ต่อไปไปดูกล่องหินเลื่อนขั้นวูคองระดับพื้นฐานกันเลยครับเข้าไปจึ๊กๆเปิดเพื่อลุ้นรับหินเลื่อนขั้นวูคอง 1-100 ชิ้นอันนี้คือสำคัญแล้วนะครับหินเลื่อนขั้น 1-5 ชิ้นอัตราการ drop อยู่ที่ 99.90% เลยนะครับ 99.90 นะส่วนหินเลื่อนขั้น 20-100 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 0.10% นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าไม่ต่างจากกล่องเมื่อกี้เลยนะครับ 1-5 ชิ้นเนี่ยอัตราการ drop อยู่ที่ 99% เหมือนกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ายังไงก็ออก 1-5 ชิ้นน่ะแต่ไม่รู้ว่า 1-5 เนี่ยไอ้1เนี่ยจะออกบ่อยหรือเปล่านี่เขาก็ไม่ได้บอกเรานะครับเรียกได้ว่าต้องสุ่มดูถึงจะรู้นะเนี่ยโอ้ my god ต่อไปไปดูกล่องที่3กันเลยครับก็คือกล่องรวมนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเปิดผู้รุนรับหินเลื่อนขั้นวูคองระดับพื้นฐาน 3-100 ชิ้นหรือระดับสูงสุด 50 ชิ้นอันนี้คือสำคัญแล้วนะครับเลื่อนขั้นระดับพื้นฐาน 3-5 ชิ้นอัตราการ drop อยู่ที่ 63.23% นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือหินเลื่อนขั้นระดับสูงสุดนะครับ 3-5 ชิ้นอัตราการ drop อยู่ที่ 0.50% นั่นเองนะครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากกล่องที่ 1 กับกล่องที่ 2 ก็คือจำนวนนั่นเองนะครับ กล่องที่ 1 กับกล่องที่ 2 อาจจะอยู่ที่ 1-5 ใช่ไหม แต่ว่ากล่องนี้นะครับจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ 3-5 ชิ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับไปดูกล่องสุดท้ายกันเลยก็คือกล่องหินเลื่อนขั้นในราคา 400 คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้คือไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ เปิดปั๊บได้ปุ๊บนะครับ อยู่ที่หินเลื่อนขั้นวูคองระดับพื้นฐานอยู่ที่ 30 ชิ้น แล้วก็หินเลื่อนขั้นวูคองระดับสูงอยู่ที่ 10 ชิ้นนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าถ้าเราสุ่มแบบกล่องปกติเนี่ย เราก็ไม่รู้นะครับว่าอัตราการ drop มันได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ สรุปแล้วนะครับแพ็คหินเลื่อนขั้นเนี่ยผมคิดว่ากล่องนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามันซื้อได้แค่กล่องเดียวคุณก็ซื้อกล่องนี้เพิ่มไปนะครับ เนี่ยแค่นี้เองสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะ ถ้าทุกคนงงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ล้อเล่นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ใน12 บ๊ายบายจ้ะ